สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกท่านนะฮะวันนี้ กับ vigo งานซ่อมบำรุงดูแลรักษาระบบเครื่องยนต์แล้วก็ เกียร์นะคันนี้มาสองอย่างเลยนะครับอาการของเขาก็คือ มีน้ำมันรั่วซึมนะครับตาม ห้องเครื่องนะฮะ ทุกจุดเลยนะครับคันนี้รั่วซึมเยอะเพราะหนึ่งเลยเรื่องของอายุการใช้งานนะของรถนะครับ อ่า คันนี้ ทำไมต้องยกเกียร์นะครับ ก็ปัญหาเกิดจากคลัตช์มีเสียงดังนะครับ เวลาเหยียบ คลัตช์มีเสียงดัง เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานยกนะเกียร์ลงมานะฮะแล้วก็ดู อ่ารอยรั่วนะครับ ของคันนี้โอ้เยอะไปหมดเลยนะฮะ นี่ รั่วจากข้างบนลงมาเลยนะครับ ก็ซ่อมรั่วเครื่องยนต์นะฮะ ชุดคลัตช์นั้นต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเสียงดัง ดังมากเลยนะดังแบบ เกี่ยวกับพวก จานกดคลัตช์นะครับ เดี๋ยวค่อยค่อยดูสภาพภายในกันนะฮะสำหรับคันนี้ อ่ะกับคันนี้ก็ ซ่อมรั่วทุกจุดนะฮะเปลี่ยนชุดสายพานดัมมิ่ง นะครับโอ้เครื่องยนต์สะอาดมากคันนี้ แสดงว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะแน่นอนนะครับแต่ว่าจะมีคราบพวก เนี่ย ที่มันรั่วนะฮะ ก็คือ ชุดเนี้ยมันก็จะมี อ่าทางฝาวาล์วซีลเบ้าซีลแป๊บนะฮะแล้วก็ซีลเพลาราวลิ้น ดูปั๊มด้วยว่ามันรั่วไหมแต่น้ำมันเครื่องตรงหน้า อ่า บริเวณหน้าเครื่องนะครับไม่ได้รั่วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้แบบเอี่ยมๆเลยคันนี้ก็ งานซ่อมบำรุงของเราก็จะประมาณนี้นะฮะอ่า ถ้ามาแล้วก็แนะนำเลยกรองเครื่องกรองเกียร์ นะ กรอง ดีเซลนะถ้ามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็ต้องเปลี่ยนกรองเครื่องนะครับแต่ว่า กรองอากาศก็ต้องดูสภาพก่อนถ้าใหม่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ไม่ต้องเปลี่ยนเป่าล้างความสะอาดนะครับแต่กรองโซล่าแนะนำเปลี่ยนนะครับ อ่าประมาณนี้นะงานซ่อมบำรุงของคันนี้มี อ่าชุดคลัตช์แผ่นหวีลูกปืนนะครับแล้วก็ซ่อมรั่วพวกจุด ซีลนะรอบเครื่องยนต์นะครับ อ่า ก็ชิ้นส่วนอะไรนั่นเราใส่เป็นแท้นะครับไม่มีเทียบนะครับ อ่ะ
เอาท่านี้
อือหือ ชุดคลัตช์เสียงดังนะครับคันนี้ เดี๋ยวค่อยดู อือหือ เวลาเหยียบมีเสียงดังนะโอ้ยคลัตช์หมดด้วย
เดี๋ยวฟังให้หมดแล้ว
กินไปยันหมุดแล้วนะครับ อ่ะ เข้าถึงหมุดแล้วนะครับ อ่าชัดเจน คันนี้น่าจะเปลี่ยนครั้งแรก
ฝั่งนี้ยังมีอยู่เลย
ชิ้นส่วนอะไรเป็นชิ้นส่วนอะไรแท้อยู่นะครับ โชคดีนะที่ยกลงมา ไม่งั้น อาจได้กินข้าวลิง นะหรือว่าคลัตช์หมด รถวิ่งไม่มีกำลังนะอาการคลัตช์หมดก็คือว่า เครื่องยนต์จะขึ้นรอบสูงนะครับ สามพัน สี่พัน รอบ แต่รถจะไม่วิ่งนะวิ่งอยู่ประมาณห้าสิบ หกสิบอย่างเงี้ยหรือว่าไม่เกินร้อยแต่รอบเครื่องยนต์มันจะสูงเกินไปนะ อันนี้คือปัญหาของ อ่าคลัตช์หมดนะและอีกอย่างหนึ่งก็จะมีเสียงดังนะครับ เสียงดัง หรือว่าคลัตช์แข็ง เป็นไปได้นะฮะประมาณนี้นะสำหรับ คนที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับ คลัตช์หมดนะอยากรู้อาการของคลัตช์หมดอาการเป็นแบบไหนก็ประมาณนี้นะครับ เหลือแต่กล่องให้ดูว่าเป็นของแท้ <laughs> กับคันนี้ทีมงานเรา ประกอบเกียร์เข้าไปแล้วนะครับ อะไรที่ใช้นั้นเราใช้แท้แล้วนะครับ ก็เหลือแค่การประกอบชุด ฝาวาล์ว อ่า timing เปลี่ยนไปแล้วนะครับ timing เปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะถึงรอบแกบอกว่าหกเดือนละ อ่าน้ำมันเครื่องก็ประมาณนี้นะไม่เกินหกเดือน เปลี่ยน นะครับแล้วก็ระยะเวลาก็ไม่เกินหมื่นกิโลนะฮะ อันนี้ดีมากเลยนะไม่งั้นเครื่องยนต์ไม่ปิ๊งขนาดนี้หรอกไหมเห็นไหม กิ๊บกิ๊บเลยเครื่องยนต์แกดูแลมาดีมากนะสำหรับ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับ นะน้ำมันเครื่องที่ใช้ ครับ ของดีของดี มีไม่กี่อู ของโซล่าดูยัง ดูแล้วใหม่อยู่ป่ะ ใหม่อยู่ไม่ต้องเปลี่ยน อันนี้ซ่อมรั่ว อ่าเปลี่ยนสายพาน timing แล้วก็ ชุดคลัตช์แผ่นวีลูกปืนนะทำเต็มระบบเลยนะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องเสร็จก็ สตาร์ทเครื่องนะครับ เอาวิ่งทดสอบ วันนี้ฝนตกด้วย ฝนตกหนักด้วยวันนี้ ใส่ไปเลยเจ็ดลิตรแถมๆไป เราใช้อยู่ประมาณ หกจุดห้า หรือ หกจุดแปด นะครับเดี๋ยวเราเติมไปเลยครับ เจ็ดลิตร คันนี้ยางฝาวาล์วรั่วอาบลงไป ด้านล่างนะครับ ยางฝาวาล์ว นะ การรื้อพวกฝาวาล์วก็จะมีพวกซีลเบ้าซีลแป๊บนะเปลี่ยนไปเลยครับ อะไรใช้เน้นแท้นะฮะ ของเทียบแป๊บเดียวก็รั่ว เอาฟังเสียงหน่อย เอ้ย เอาแยกก่อนแยกก่อน นี่ เอฟ ซี จากพระรามสามนะขับมานนทบุรี มาแต่เช้า จัดให้แล้วงานซ่อมรั่ว อ่าโตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะครับ มาเช้ารับบ่ายนะครับจบไปนะงาน ซ่อมบำรุงนะครับ งานของคันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับงานจบออกไปได้ดีนะครับคือการ ซ่อมบำรุงเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์และระบบเกียร์นะฮะ ระบบเกียร์ก็จะเป็นพวกชุดคลัตช์แผ่นหวีลูกปืนนะชุดคลัตช์นั้น หมดอายุการใช้งานนะครับคันนี้วิ่งมาที่ สองแสน กว่ากิโลแล้วนะแต่อายุรถมันก็ เกือบยี่สิบปีนะครับ สายพานทัมมิ่งนะ วิ่งยังไม่ครบ สามแสน แต่ว่าอายุรถ ก็นานแล้วก็ เปลี่ยนรอบแสนห้ามาแล้วนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเปลี่ยนมาแล้วแต่ว่ารอบนี้ ตั้งแต่เปลี่ยนมามันครบ แปด แปดปีเก้าปีแล้วนะ แปดย่างเก้าปี ก็ <coughs> แนะนำเปลี่ยนนะครับว่าสายพานใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะกรอบนะครับ มันจะกรอบมันจะเสื่อมสภาพเองนะฮะ อันนี้ ก็ มีพวกชุดซีลนะครับที่ที่ที่รั่วซึมนะมันแข็งนะครับ รถยังไม่เคย อ่าเขาเรียกอะไรนะผ่านมือชายนะประมาณอย่างนั้นคันนี้ ยังไม่เคยซ่อมบำรุงนะครับ แต่สภาพเครื่องยนต์ของ เอฟ ซี ท่านนี้สวยงามมากนะครับคือเสียงเครื่องยนต์ก็เพราะนะฮะแล้วก็ น้ำมันเครื่องนะฮะเปลี่ยนถ่ายดูแลดีมากนะสำหรับคันนี้นะครับ ก็จะใช้งานได้อีกนานเลยนะครับการ ที่ซ่อมบำรุงนะครับก็ จะช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์นะครับ vigo หรือ Fortuner นะฮะตระกูล หนึ่ง เค ดี สอง เค ดี นะครับ บำรุงรักษาได้ดีก็ใช้งานได้นานนะครับรถไม่ค่อยเกิดปัญหาอะไรง่ายๆนะครับแต่มันจะมี พวกเทอร์โบหรือ เอส ซี วี valve อะไรพวกนี้ก็ ถ้ามันเสื่อมนะครับ หรือว่าเด้งโชว์โค้ดก็ค่อยมาทำการแก้ไขนะสำหรับพวกนั้นนะครับ ก็หลักๆก็มีประมาณนี้นะสำหรับ vigo คันนี้นะครับเครื่องยนต์ สามพัน นะ อ้าว ส่งงานไปแล้วนะครับกับคันนี้ ท่านใดนะที่ชอบคลิปเรานะติดตามก็ เราก็จะทำคลิปประมาณนี้แหละครับออกมา ให้ เอฟ ซี ของเราดู อ่าแล้วได้ติดตาม ข่าวสารแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ ก็วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ